สบายดีสวัสดีพ,พ่อแม่พี่น้อง FC เบอร์สุขูทุกคนยินด,ดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออของ้าวจ o y Channel มื่อนี้ก็มาพบมาพอกพับเฮาคือเก่าพ,พ่อแม่พี่น้องเปิดภาพออกมากะมื่อนี้ก็อยู่วัดพระธาตุโพนสิมากราบไหว้เนาะพาพี่เจไปเที่ยวเนาะโมหัวอ่าลุงใหญ่สิพาไปเที่ยวใส่เนาะถูกจ้าแม่พี่เจ เื่อว่าพี่น้องพังไทยมาเยี่ยมยามอยู่พังลาวเนาะบางคนก็นยังบ่ทันฮู้ว่าวิธีการมาไหวพระธาตุโพนมียังแน่เนาะกะสิมีทูบเทียนเนาะแล้วก็ขึ้นไปกราบไหวพระธาตุโพนประเพณีลาวเรารก็ต้องใส่ศีลแต่ก็เพืพ่าดบาเนาะกับ่มีหยังพี่น้อง หลังจากแล้วลงมาแต่กาปลายพระาธาตุพูนแล้วค่ะบางคนกัดสีมาบ้าบางคนกัสีมาแก้เนาะแก้บ้นานี่ค่ะสีมีมักผ้า,าแล้วก็ต้นแล้วก็แต่งขั้นหา่านี่เลยเนาะกัดสีมีมักผ้าจักจักลูกแล้วก็จำบ่ได้เนาะพี่น้องทำแก้ในสีลายอย่างอยู่ขันตอนเนะาะหาบ้านนี่บ่เคยลายเด้อพี่น้องกับบ้านจะมีแต่ มีแต่ตุนอย่างเดียวเนาะบ้านี่ก็สิง่ายอยู่ถ้าพ่อแม่พี่น้องอยากมาบ้าหรือว่าอยากมาแก้เนาะร้วก็หลังจากแก้บ้าแล้วบางคนก็อยากมาปล่อยปลาคนนี้คอยรุ้ด้าตั้งแต่ดนหลือได้พี่น้องเลยตั้งแต่พี่เจย,ยังหน่อยเนาะมาตั้งแต่ป้าพนนุงมือคลายหลุดผมใส่หึงเเนานะพี่น้องที่เขาไปเท่าไรเดือนเลย หากาพาพีเจมาเที่ยวเมื่อนี่แหละพี่น้องเพื่อกำมอนลายได้พีเจฮะเนาะมืออื่นก็จะพาพนเมื่ออีกพาพนเมื่อบ้านอีกราว่ามืออื่นอ่าเป็นมือเห็ดพาเข่าเนาะค่อยกับบริโน,นนะ่ะพี่น้องมืออื่นเลสิมาใหม่เนาะคลิปนี้ก็สิลงซาเลยเด้อพี่น้องเลยยากลูกยากเตาแหละเอาแหละพี่น้องไปชมบรรยากาศภายในทาพุลตอนนี้กาขึ้นมาไหวกับ พระธาตุโพนเนาะลูกชายก็ขึ้นมานำลาดน่อยพี่เจสบายดีไหมลูกกราบไหว้แล้วก็ยังทาลุงใหญ่เนาะเพิ่นยังบบทันมาไปหล่อ ลูกคุมได้ลูกฮัลโหลตอนนี้พาเด็กๆเกลาะก่อนพี่น้องไปยังว้าลมผัดอันะนะไปลูบัโมโบลินผู้เลาะก่อนอืม Kinh hương nào của bố ướt ba lục bà bay Áo nhắn mặt

ở đây Mà kiếm à? là thế nào? Mà hả làm hả? Vui vui nhau mấy má nhanh cho Nó có khung hả? khung hả lúc? ăn lúc, ăn Ờ... phải หลังจากมาเต่กลับไปพระาธาตุทุนกะมาโลตลาดเียงกรอกอีกแล้วพี่น้องเลยภาพบรรยากาศสิบโมงเนาะสิบเท่เาสิบเอ็ดโมงเลยเห็น,นอิลี่เกิดเพิ่นค่ะเห็นข้างเดียวอิลี่ อยาได้โหลดไม่โหลดไม่ใช่ลูกอยากได้โหลดหน่อยนึ่งมันเลยจะเงาไปชิมเ่อจะเงาไปไปไปหลอกก่อนหลอกก่อนไปอยากได้โหลดพี่น้องบันเลยเอาตัวใดเลือกเอาเอาตัวใดลูกพี่เจมาห่อตลาดแล้วก็เอาโหลดอีกแล้วของหลินอีกแล้วพี่น้องของหลินอีกแล้ว

มาซื้อเองด็กได้ยังหิดและขนมทีอด่แย่งคันงามเลยดิเด็กได้ติบเข่าดิลงดูเข่าในน้อยปดีชายบาทเอาไปเลยถามมาจะเอาเก่าของกลมมาบานแต่บอลนันูแล้

怎么样？香香香香